สวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมเลยนะครับเข้าสู่เกม Demon Slayer Tower Defense นะครับผมในเกม Roblox นะครับตอนนี้ผมจะทำการรีวิวอัปเดตนะครับตัวใหม่เจ็ดดาวทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นแก๊งอสูรทั้งนั้นเลยซึ่งผมก็ได้ทำมาแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นจะมีความสามารถอะไรกันไปดูกันเลยครับ โอเคเราเริ่มตัวแรกที่เรนโกคุร่างอสูรกันเลยนะครับ skill Hellfire คือ damage ulti นะครับส่วนการโจมตีปกติ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ระยะ สิบสอง cooldown อยู่ที่ สอง วินาที เลือดอยู่ที่ สองพัน damage ulti หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ มาดูสิจะดู skill ชัดๆ skill อือหือแต่มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ขั้นแรกอยู่ที่ว่าเลือดอยู่ สองพัน ใช่ไหมครับ มาเราอ่านขั้นที่สองกันเลยนะครับ damage จะเพิ่มนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ระยะเพิ่มมา สิบสาม ความเร็วในการโจมตีที่ หนึ่งจุดแปด damage ulti สองพันห้าร้อยหกสิบ cooldown ยี่สิบเอ็ด วินาที และเลือดอยู่ที่ สี่พัน เลือดนะครับ damage ulti เนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าระยะจะเพิ่มหรือเปล่า โอ้โหไม่ไม่เพิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยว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 เอามาเออปิดโลกกันเผื่อ มันไม่ค่อยกว้างอ่ะ เอาไปขั้นต่อไปอะ damage โจมตีปกติ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ระยะ สิบสี่ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งจุดหก วินะครับ damage ulti สามพันสองร้อย และ cooldown สิบ วินาทีนะครับ เลือดก็เพิ่มอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย เลือดนะครับ ไปกับขั้นที่สี่นะครับ สี่ดาบนะครับ เลือดจะเพิ่มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน damage นะครับ damage ปกติอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ระยะ สิบหก ความเร็วในการโจมตี หนึ่งจุดสาม damage ulti สามพันแปดร้อยสี่สิบ cooldown อยู่ที่ แปด วินาทีนะครับ ไม่รู้ว่าระยะจะเพิ่มหรือเปล่า ระยะของ ulti โลไฟ เออ เริ่มดีขึ้น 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 มาตัวต่อไปเลย ต่อไปฮะ อูซุยร่างอสูรนะครับ เลือดอยู่ที่ สองพันแปดสิบ เริ่มต้นนะครับ damage ปกติฮะ หนึ่งพันสองร้อย ระยะ สิบสอง ความเร็วโจมตี หนึ่งจุดสอง วิ แล้วก็ Echo Expensive Skill Ulti ครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ cooldown สิบเอ็ด วินาทีนะครับ เออ ผมคิดว่านะ มันเหมือนอูซุยเจ็ดดาวมากเลย แต่แค่เพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่ เนี่ยฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิดมานะครับ ออร่าสีเขียวด้วย เป็นตัวหกดาวที่กากที่สุด แต่พอใช้เจ็ดดาวเนี่ยก็ถือเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ เอามาแทนอูซุยได้เลย แต่ว่าทำอูซุยเจ็ดดาวดีกว่าครับ ไม่ต้องทำร่างอสูรครับ มันเปลือง ขั้นต่อไปครับ เลือดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ damage ปกติ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ระยะ สิบสาม ความเร็วโจมตีที่หนึ่ง damage ulti สองพันสามร้อยหกสิบ ระยะและ cooldown cooldown นะครับอยู่ที่ สิบ วินาที มันเหมือนอุซุยเจ็ดดาวเลยฮะ ง่ายๆเหมือนอุซุยเจ็ดดาวเลย แต่แค่เพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิด ชัดเจนครับ ตายังรู้สึกเหมือนเดิมนะ มาครับขั้นต่อไปนะครับ เลือดอยู่ที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบ damage ปกติอยู่ที่ สองพัน ระยะ สิบสี่ ความเร็วในการโจมตีก็หนึ่งเหมือนกันไม่ยังไม่ลดนะครับ damage ulti สองพันแปดร้อย และ cooldown เก้า วินาทีนะครับ แต่ก็ทางนี้ทีนายได้นะที่อุซุยเนี่ย ได้ทำการ buff จากหกดาวมาก่อน หกดาวเป็นคือกากมากๆครับหกดาวอุซุยหกดาวคือกากมาก อันนี้คือแบบให้มาแบบปรับปรุงอะมาปรับปรุงแล้ว ขั้นสุดท้ายอะ เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ damage โจมตีปกติ สี่พันห้าร้อยหกสิบ ระยะ สิบหก ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดแปด damage ulti สามพันหกร้อย แล้วก็ cooldown เจ็ด วินาทีนะครับ ไม่รู้ระยะของ ulti จะเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันเลยฮะ โอเค ยังเหมือนเหมือนอุซุยเจ็ดดาวฮะ แต่ว่ามันแบบเพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิดแค่นี้มันเพิ่มง่ายๆเดียวคือเพิ่มแค่เอฟเฟกต์ของระเบิดนะครับ โอเค ตัวต่อไปฮะ ทันจิโร่ร่างอสูรครับ เลือดอยู่ที่ สองพัน นะครับ damage ปกติ หนึ่งพันสองร้อย ระยะ สิบสอง ความเร็วโจมตี หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วน ulti นะครับ damage หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ cooldown สิบสอง วินาทีนะครับ มาดู skill ครับ เย้เค กวาดหมูฮะ กวาดเป็นหมูอย่างนี้ฮะ ปล่อยก้อนหินออกมาฮะ เดี๋ยวดูชัดๆนะให้ดูชัดๆนะครับ สมมติว่าอสูรมาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยนะแล้วโจมตีมันแน่นอน ปล่อย skill เก็บหมดครับ มาดูขั้นต่อไปฮะ ขั้นที่สองครับ เลือดที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ damage ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เพิ่มมา ระยะเพิ่มมา สิบสาม ความแรงการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดหก damage ulti สองพัน นะครับ แล้ว cooldown สิบเอ็ด วินาทีนะครับ จะปล่อยลูกได้มากขึ้น ต้องให้สูตรมาเยอะก่อนนะถึงจะปล่อยได้มากขึ้น ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย รอจะรอรอใช้ตีรอใช้ตีฮะ เอาเลย เห็นไหมฮะ ตัวนี้ควรทำอย่างยิ่งฮะอย่างยิ่งเลย ต่อไปครับขั้นที่สามครับเลือดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ damage สองพันแปดร้อย ระยะ สิบสี่ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งจุดสี่ วิ แล้วก็ damage ulti สองพันหกร้อยสี่สิบ cooldown สิบ วินาทีนะครับ เราให้สุ่มมาเยอะครับ มาแล้วปล่อยมา ถ้าสูตรยิ่งเยอะอันเซนโจก็ยิ่งปล่อยเยอะมากขึ้นนะครับ สมมติมาขนาดนี้สมมติมาขนาดนี้ละมาขนาดนี้ละ ปล่อยไปเลย อ่ะข้อสุดท้ายฮะ เลือดครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ฮะ damage ปกติ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ระยะ สิบหก ความเร็วโจมตี หนึ่งจุดสอง วิ damage ulti สามพันสี่ร้อยสี่สิบ และ cooldown อยู่ที่ แปด วินะครับ อ่ะส่วนเยอะครับ เออ เก็บหมด เก็บหมด อ่ะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายเจ็ดดาวตัวใหม่ก็คือ มุซันเด็กนะครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ damage ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ระยะ สิบสอง ความเร็วการโจมตี สองจุดสอง damage ulti นะครับ สองพันสี่ร้อย และ cooldown สิบห้า วินาทีนะครับ ซึ่งมุซันเด็กเนี่ย แต่แต่จะหกดาวก็คือ มุซันหกดาวเด็กร่างเด็กหกดาวเนี่ย โจมตีเป็น เอ โอ อี คือ skill ธรรมดา ตีธรรมดาเนี่ยมันตี เอ โอ อี นะครับ แต่ว่ามุซันเด็กเจ็ดดาวเนี่ย มันตี เอ โอ อี ธรรมดาไม่ได้ครับ คือจะตีเดี่ยวอย่างเดียวฮะ นะครับ จะแค่ตีเดี่ยวนะครับ ขอลองไปฮะ ลองไปตีนะครับ มันจะไม่กว้างเท่าไหร่นะฮะ แถมว่า แถมข้อเสียคือไม่สามารถ stun ได้ฮะ มุซันเด็กไม่สามารถ stun ได้แล้วครับ เจ็ดดาวนะครับ ไม่สามารถ stun ได้แล้วนะครับ ตีเดี่ยวด้วยนะครับ มาขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สองครับ เลือดอยู่ที่ สี่พัน damage สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ระยะ สิบสาม ความเร็วในโจมตีอยู่ที่สอง damage ulti สองพันแปดร้อย และ cooldown สิบสี่ วินาทีนะครับ ระยะของ ulti ก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ จะเริ่มซีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สามครับ เลือดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ damage สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ระยะ สิบสี่ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งจุดเก้า นะครับ damage สามพันสองร้อย และ cooldown สิบสาม วินาทีนะครับ เพิ่มความเสถียรของ ulti ได้ดีมากขึ้นขึ้นอีก อ่าเพิ่มความเสถียรได้มากขึ้น ต่อไปครับข้อสุดท้ายครับเลือดที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อัน damage ปกติครับ ห้าพันสองร้อย ระยะ สิบหก ความเร็วในการโจมตี หนึ่งจุดแปด damage ulti อยู่ที่ สี่พัน นะครับ และ cooldown สิบ วินาทีนะครับ เลยโมซันเด็กเก็บบทโชว์เลย น่าเก็บหมดนะครับ โอเคนะแล้วผมขอทำการจัดอันดับเรียงว่าตัวไหนน่าทำนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าควรทำก็คือทันจิโร่ร่างอสูรนะครับทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่สองเนี่ยเป็นมูซันเด็กนะครับ ควรทำอันดับที่สองมูซันเด็ก อันดับที่สามนะครับ อุซุยร่างอสูรนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ทำเรนคุร่างอสูรก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ หรืออันดับที่สี่แล้วอันดับสุดท้ายคือเรนโกคุร่างอสูรนะครับที่ว่าให้ทำน้อยที่สุดนะครับมาว่าเรนโกคุร่างอสูรที่ได้เห็นแล้วว่า skill ของ ulti เนี่ยมันไม่ค่อยกว้างนะครับ แต่อุซุเดมอนเนี่ยอุซุยร่างอสูรเนี่ยมันตีเหมือนเจ็ดดาวเลยแต่แค่เพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิดนะควรทำนะครับ ก็ควรทำก็ใครมีตัวก็ทำได้เลยครับตามสบายนะครับทำได้เลยตามสบายนะครับ อัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่าเพิ่มมาแค่เจ็ดดาวแค่สี่ตัวนะครับ มีแค่นี้อัปเดตก็มีแค่นี้นะครับ ก็อัปเดตก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคนชอบนี้คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในผมนี้แล้วไปครับแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับ